สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง นักสู้บ้านนอกครับผมก็จะมาสาธิต การเปลี่ยนกรองน้ำมันดีเซลของ D-Max 1.9 ครับผม นี่เริ่ม เปิด เครื่องมาก็ จะมีไฟเตือนต่างๆนะครับผมยังไม่สตาร์ทนะครับ มีไฟเตือน ก็ปกติครับไฟเตือน ผมก็ไม่มีความรู้ด้านนี้ครับผม แค่อยากจะมา ถ่ายให้ดูเฉยๆครับผม <laughs> ไม่มีอะไร นี่ครับลองสตาร์ทลองเหยียบไปที่ 2,000 รอบครับก็จะมีไฟเตือน ตัวกรองน้ำมันโซล่าครับผม ก็เตือนมาหลายเดือนครับไม่มีเวลาเปลี่ยนก็เลย ศึกษาพี่ๆใน YouTube แล้วก็ไปซื้อมาครับผม ซื้อมาลองมาเปลี่ยนเองครับแล้วก็มาเปิด แชร์ประสบการณ์ครับผมนี่ ก็จะอยู่ด้านขวามือครับผม เปิดกระโปรงมา ก็ยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกครับไปซื้อตามร้าน ร้าน ขายอะไรทั่วไปครับผม ก็300กว่าบาทครับผมหลักร้อยแต่ถ้าซื้อใน Shopee Lazada ก็ไม่ถึงร้อยครับผม นี่ครับของใหม่ ก็ ทำความสะอาดก่อนก็ จะมีเกลียวอยู่ตรงกลางครับผมเกลียวแล้วก็หมุนไปทางขวานะครับตามเข็มนาฬิกา แล้วก็ดึงออกมาครับผมครั้งแรกก็จะไม่ ถนัดนะครับผม นี่ครับงึกงึกงักงักก็จะมีสายโอลิงอยู่ตรงขอบด้วยครับผมก็ดึง สายโอลิงออกมาก็หาอะไรมารองน้ำมันด้วยเวลาเปิด น้ำมันก็จะล้นออกมาครับ โอ้โหนี่ครับแจ็คพอตแตก ดำมาก ก็รถ5 ปีกว่านะผมเกือบ6จะ6 ปีไม่กี่เดือน ตีไป6 ปีครับนี่ครับเพิ่งจะได้ เปลี่ยนครั้งแรกครับผมกรองน้ำมันโซล่าก็ แนะนำครับ 40,000 ถึง 10,000 โลก็ควรจะเปลี่ยนครับผมถ้าขยันมีตังเปลี่ยนก็เปลี่ยนครับ หรือไม่ก็ใช้จนไฟเตือนครับผมเหมือนของผมอะ6 ปีแล้ว ไฟ เตือนเพิ่งจะมาเปลี่ยนครับ ก็ไม่มีความรู้ครับผมไปศึกษาดู ศึกษาเสร็จก็ ทำเลยครับนี่ครับทำความสะอาดด้านในด้านนอก ก็จะมีพวกฝุ่นพวกอะไรอยู่ด้านในครับทำให้กองเนี่ยครับดำ มากๆโอ้โห6 ปี ก็น่าจะเตือนทุกๆปีเนาะ จะได้เปลี่ยน อันนี้เพิ่งจะมาเตือน6 ปีแล้วผมนี่ครับโอ้โห เช็ดด้านในมาก็ดำปิดแล้วผมก็ ต่อไปก็คงจะได้เปลี่ยน ไม่ถึงปีครับอาจจะเปลี่ยน ก็จะมีสายโอลิงแล้วก็ประกอบก็ไม่ได้สาธิตแล้วมันประกอบไม่ยากก็ใส่ให้ตรงล็อกแค่นั้นครับ ตรงล็อกเสร็จก็ปิดแล้วก็มีปั๊มกดให้น้ำมันมันเต็มกระบอกครับ พอเต็มกระบอกแล้วก็มาเปิดเครื่องดูก็ไฟเตือนปกติครับ แล้วลองสตาร์ทดู ถ้าสตาร์ทไม่ติด ก็ปล่อยไว้สัก1 นาทีก็ได้ครับแล้วมาสตาร์ทอีกรอบ สตาร์ทเสร็จ ก็ลองเหยียบคันเร่งดูครับ เพราะว่าผมไม่ได้ขับไปสาธิตดูสาธิตอยู่ในบ้านก็ เหยียบไปสัก 2,300 รอบนี่ครับไฟก็หายไปแล้วครับ นี่ครับก็ ประสบการณ์ครั้งแรกครับผม ลองเปลี่ยนเองครับ